กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีเปิดทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามช่องน้องคำนำโชคเนาะพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำในเด้อพี่น้องเด้อ
กำลัง
มื้อนี้เฮามีหยังเนาะท่าแม่
แม่น้องเนื้อแกงน้ำไม่ไหล
เออ แกงหน่อไม้พี่น้อง
มีพัก พักน้ำลายน้ำ
กอง
บ่ไปหามาได้หลายบ่
ใกล้กอง
ลายเติบ
เออ
ถ้าพอจนหายถากับสนี่ครับน้องนัดกับน้องน้องคำ
บ่
ข้าวกินมาไว้ใจ
น้ำโซ่
เออ
ว่าเขามา สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีบาลุง
สวัสดีปะลุงละบ่
มาเลย
บ่ต้องขาเขาดอกเขาบ่ได้หา
น้องอันเอ้ย
อืม
ขาเขาอยู่หยัง
ถ้าพอหิวเขาจนหายกัน
แม่น
เขาบ่ได้หา โอ้ยมาพี่น้อง
อ่ารถไฟมานะ
สิกินแกงน้ำไม้กับบ่อิ่มกับวันนี้ถ้าแม่ถ้าพ่อวันนี้
สนีมา
กินเอาไว้กินเอาไว้
สนีกับน้องนัดมาตำหลังหาก็มาฮอดเฮือนหาก็เนาะ
ของดีเลยกินไม่ไหวได้เนาะ
ว่าว่าบ่ต้องขาเขาว่าซั่นเขาไปมาพี่น้อง
อ้าวตัวมักผิดญาติบ่ทันเขาเอาแน่
แม่น
อย่าจืด
<laughs> อิ๊ว
ดึบดึบดึบนี่อย่าจืดนี่ใส่ซองเลยนี่ญาติบ่ทันเขานี่นะ
อย่ามาทานหรอก
ไม่รู้อ่ะ
ปีก
ว่าหยอกซื่อๆดอกพี่น้อง แกงหน่อไม้ถาลูกมาแล้ว
ถาปาสนี่ครับมันน้องนาดกับน้องค้ำมาแล้วเพิ่นว่าบ่ายสามโมงอยากกินข้าวเลย
แม่ชื่นก็ได้ เอาได้กว่าพอยายจอยมาปีกนั่น
มาลูกมา
ใครบอกให้ใส่
แม่จอยบอกกิน
ใส่มาพริกรออีกวะ
นะ
ไม่ใช่ขวดเปล่า
ที่ว่าไม่ยจืดญาติบ่ทัน
โทรศัพท์ตกปู
อืมยิ้มหวานยิ้มหวาน
น้องตกนะฮะ
ยิ้มหวานยิ้มงามไหมไว้
กินข้าวเด้อ
มันพวกนี่บ่แก่มา หึ
นั่นนะ
เลย
เบาเลยเห็นดิข้างหน้าเขา
บ่ได้ขวดเปล่ามัน
แก่มาตรการนอกเลยนะ
เออ
อะไรนะ
หาต่อมาตอนนี้หาไปสองสามต่อ
เบิ่งของในกกสาวหาก่อนเอ้ย
มันตรงทางนั้นนี่ก็ทำสิลัดเมื่อเนาะ
หลักขวดเปล่า
อันนั้นนะกกสาวทุกอย่างแดง
ออกข้างขาดบ่พอ
ถ้าขาดแล้ว
มามายังมันห่อนเนี่ยฮะกับกินห้ามข้าม
มามาเด้อมาเด้อมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ เออสบายดีปะลุงหรือยัง
ไอ้ขาขาดปีหน้าปีตา
เออ
ได้แล้ว
ดี
สบายดีปะลุงหรือยัง
พอปิ้งอันปิ้งงูไว้บ่
ว่ามาสั่งว่าแท้
งูเอียน
อุ้ยว่าเป็นตะยะเอียดก็ว่าเอียนว่า
กินน้ำบ่ลูก
อืม
น้ำไม่จำจำป้อนน้องล่ะ
เฮ็ดบ่ได้ออกบ่แถวอันบ่ทับหาหน่อไม้นะ
ๆไว้รถไทยน่ะบ่ได้เบิ่ง
อืม
เพื่อนมันให้มันอยู่ที่ มันอยู่วัง
<laughs> มันดึงยากเนาะมันแข็ง
ว่าอย่างได้อย่าง
อื
ชอบห้ามบ่
ม
อืม
แม่น
แล้วมาก
แซ่บบ่ยายแซ่บบ
อืมเอาพ่อปิ้งปลาไหล
คือมาทงยาง
่
อืม
ใส่รถ
ของหมักของแซ่บ
ใหม่ก็ครึ่งหนึ่งก็ลุงเลย
นะครับ
ป้าพี่น้อง
พี่ให้ป้อนอันเนยแน่
เอียนใหม่
สบายดีพ่อแม่พี่
ป้อนอันเนยแน่
มามาแม่แม่ป้อนจ้ะ
น้อง น้ำไม้สดๆเลยน้ำไม้ไหลบ่
เดี๋ยวจะหาที่ออกเลย
อะไรสดๆแม่น
อ่าลายอยู่แม่น้องเนยไปหา
หาเจอ
หลายเติบยังยังปอกบ่เบิดซ้ำ
เออ
พอเราได้อยู่
เรา
เราน่ะเพิ่นบ่เห็นหน่อไม้ ได้บ่พอแกงซ้ำ
อืม
แล้วก็
เอาเอา
แม่น้องกิ๊กเอาให้
อืม
เออ
นี่เอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่แม่ป้อนเอาตรงนี้
ว่าบ่มีหน่อไม้
มันกล้าเรามันกินแล้ว
พอพักกันก่อนนี่อยู่ไทยเขาเอิ้นพักหยัง
แล้วก็จัด
คือสิบ่มีบ่จัก
อืม
มีบ่
ทางบ้านนอกมีอยู่
พักกันกองอยู่ไทยเขาจะห้องพักกันกล้วย
เขาเจ้าเอิ้นคือกันนี่บ่จัก
หึ
พักกันกล้วย
<laughs> อื้อถ้าแม่เว้าไปแล้วแม่นบ่ยาย
งานบ่พักกันกล้วย
อืม
พักกันกล้วย
อาเนยเอ้ยปิดลังสิปาลุงแต่อาเนย
เอาขาวซะลูกเอาขาวซะ
มันกินอยู่บ่ข้าวต้มเลย
เอาขาวใส่ลูก ขาวหม่ำเด้อลูกเด้อ
อันนี้เพิ่นนอนแล้ว
นอน
นอนน้อยเดียว
น้อยเดียวต้องจะซ้อ
อืม
อืม
เอาว่าเพิ่นน่ะ
อืม
อืมก็ทำมานั่งนั่งแล้วกับนี้
อืมโธ่
อืม
เข่าใช้น้ำลูกหวะ
มันก็การนั่นแหละ
เข่าใช้น้ำ
เพิ่นกินอีสัง
เอาใส่ลูกเอาใส่
ตื่นจากหัวเหมือนเช้าเนาะ เพิ่นตื่นก่อนแม่บ่ ตื่นก่อนบ่
กินก่อน
เพิ่นปลุกแม่เพิ่น แม่แม่เนยแม่เนย แม่เนยก็บ่พาเพิ่นลุก
นี่ก็ตีแล้วเทออก
แลเพิ่นย่างออกมาหาอั่นน้องนัดน้องนัดแล้วว่าแม่อาเนยไปใส่ แม่อาเนยตายแล้วเพิ่นน่ะ
แม่ตายแล้วตายแล้ว
เออ
แม่นปลูกมันปลูกเห็ดเจเรอยู่บ่มันจะว่าแม่เนยตายแล้ว
เธออยู่ให้นอนบนติ้งบนนี้ให้รับตาเธอ
อืม
พออันเนยมันจังว่า
เขาเอาเนี่ยกว่าเขาสารน่ะ อยู่เมื่อบ่
เอาเมื่อไหร่ไหม
มันหนักที่มากเลย เขาสารน่ะ
เรือลังลุ่มพุ่น
น้ำหลวง หืม
ยังนอนเทิงนั่น
เด้เฮ้ยอยู่เทิงเฮือนพุ่น
โตเทิงเฮือนน่ะเด้
น้องฟ้าเพิ่
พุ่น
เออมัน
นให้นะ
ในพาน่ะ
ทางขึ้นให้หมดละแคนนะพา
อืม
เอาแล้ว
พักก่อนมานะ
น้อย
ให้ไม่ได้ป้ามาผากซะนี่เด้อ
แม่น เนาะ
ครับผักเราแต่มันเย็นแล้วก่อน
เนาะ
เอาห้าม
<laughs>
ถึงเมื่อ
ซะนี่เมื่อน้ำอีกทำบ่ได้มาผ่ากิน
แม่น
บ่หายได้บาด อันนี้สิไว้เกลือเป็ดซะนี่เด้อ
แม่น เพชรน้อยซะนี่ก็สิตายไปเลยแหละ
มาเทศพรมาเทศทำไม
แม่นตายเบิดพี่น้องเอ้ย
ใหม่ทางหลังนั่นเด้
พริกให้แย่ลูก
ยังเหลือบ่ฮอดบ่ฮอดสิบโตซ้ำ
อืม
แม่นซะนี่เลี้ยงเป็ดมันแตะกี้กันเนาะ
น้องเงินจะกินพริกบ่
ปล่อยไปเพอหมากัด
มัมซะลูกมัมซะ มัมพริก
พักกันยังเรานะพวกดูกันง่ายเรื่องคำเช้า
เอาไปตัก
ตายบ่
มันอยู่ไหมคะบอก
เฮ้ยนี่พวกดูนั่นเลย
ดีนะแม่น้องเนื้อแกงลายเติบ
อืม
ให้พวกดูนะ
ปอกผ้าบลืมบลืมปอกไป
อืม พอได้จังหัวมันมีนะฮะ
นางมันหน้า
สาธุ
อืม
มาเด้อน้องนัดเด้อ
อืมพี่น้องเอ้ยมันตาแซ่บแท้
บ้านเบาตายบ่มีหรอ
บ่
ลงทุนแล้วนะ
โอ้ยพอเก็บมาฝากมัน
เมื่อกับพอเก็บมาผ่าเรา
เนยเอ้ย
บ้านเฮาน่ะบ่
อืม
อยู่ใกล้กันเนาะ เป็นสวัสดิ์
อืม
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 เออเออ เดี๋ยวลง
อืมอืม อืม
มาขวกเฮากินข้าว
อืม
นั่งลงนั่งลงปลาลุงบ่เห็นได้น่ะนะ
กินข้าวเหนียว
ครับ ครับแม่สาว ครับครับครับ
อย่ายืนบังที่ลูก
อืม พอกินข้าวเหนียวเลยพี่น้องเอ้ย
มากินเดียวเอ้ย
แกงใหม่
ไม่ตื่นคอกินข้าวเหนียวอีก
สมกระบะ
แม่น
ตักเขาเจ้าจะมาให้มันจังหน่อยฉันกินแหละ
อืมมันมันเหี่ยวบ้าง
พอกินข้าวเหนียวอยู่เด้อ
อืม
อืมแซ่บเนาะ
อืม
เราก็มากินเนาะ
อืมลูกอ่ะ
มากินพร้อมกัน
นี่จะคือหอมผักอ่ะ
ถ้าพอเก็บมาหนึ่งเขาก็เลยติดผักกระแยงลง
อืม
ผมมาจุ่มแล้วเนี่ย
ย่ามนี่บ่หายใจ
อีพอจุ่มลงอีก พอจังมี
เพราะย่ามนี่บ่หายใจมันแซ่บ
โอ้กินไปได้ใหม่เลยก่อน
มาแม่เนาะ
ใช่ธรรมดา
อื ม
กินกิน
อืม
กินจนกินจน
<laughs>
บ่จะสิเบิดหมอบ่แม่นเขาจะไปใส่ตอนรอบแรกอีพอเขาก็ใส่ของเราหมอลงมา
เออเออหัวน้องอันนี้หัว เนยเอ้ย
ไม่ได้ให้ยังอ่ะ
พี่น้องว่าผิดพลาดประการใดขอโทษ
อืมเดี๋ยวไปเก็บกินมาไปเก็บมาไป
โอ
ขออภัยนำหลายๆเด้
้ย
อ
เฮ้ยเอามาพี่เฮ้ย
มันจะไปจุด
น้องคำนำโซก็ยังเว้าบ่เก่งปานใดแหละพี่น้องเอ้ย
เอามาของข้า
แกพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ
พอฝนตกเสร็จแล้วมันบ่แซ่บ
กินแห้งขนาดนั้น
นี่ข้าวเจ้าเหรอ
มันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
มีพักน้ำไหลเด้อนี่
อืมแกงน้ำไม่ไหลแซ่บๆ อืม
ปกติมันกินว่า
อืม นี่อันนี้ผักน้ำลายนี่พี่น้อง อืม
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 อืมถูกไหมร้อย
แม่น้องกิ๊กกี้แม่น้องเออแม่น้องอันเนยบ่ได้ใส่เบ็ดบ่มื้อนี้มีขี้กระเดือนได้
อ่าพี่
ถ้ากี่เดือน
เอามาไม่เอาออกมา
เอามาอยู่แต่บ้านบ่าวตาย
ใช่ใช่ น้ำลูก
พี่กระเดือนก็เอามาแล้ว
แม่นใส่แถวหน้าเฮานั่นเนาะ
นี่ไงมาใส่บ่
อืมเห็นเพื่อน
อืม
บ่าวตายเพิ่นขุดนั่นค้างใส่อ่างไว้
อืม
แกงหน่อไม้ตอนบ่ายๆเนาะบ่แม่นเที่ยงแล้ว
ถ้าขันได้เลย แบบอยากแล้วไงนะ
ลูกเขาเจ้า
ใช่อะ
คนมาสอนลายบ่
คนมาจากทางงานบ้านเนาะ
เมื่อนี้มีอยู่ แต่ละเมื่อบ่มีดอก
อืม
มีจักมาแต่ไส
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อ ลูกเหมือนกันเนี่ย
เอาคาหน้านี่เลย
เดี๋ยว สองร้อยสี่สิบ
แซ่บบ่แซ่บบ่ส
อืม
แซ่บ
นี
ทำบ่แซ่บสนี่อยากแต่เฮิง
บ่
อันนี้บ่เบิดบ่ยาน อืม
เอาจนเบิดแล้วเนาะ
อืม ลองกินเป็นเรื่องง่ายเนาะ
อืม
พี่น้องบัดนี้เฮาก็สมมาพาควรแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยกินผักลำไรบ่
เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง
อย่าพาจบได้ได้อย่าพาจบได้เบิ่งแม่ยายจื้นอีกสักก่อนเด้อ แม่ยายจื้นยังบ่ทันได้อิ่มอย่าพาเอาได้
<laughs> อืม แม่จืดเพิ่นแซ่บหั่น
น่ะ
ว่าสิพานี้ปลากันอะไรอีก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องคำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้
สวัสดีปะลุงไหมลูก
อ
ล่ำกันยังบ่ทันได้ล่ำเข้าบ่ทันกินแหละพี่น้องอย่าพา นั่งเบิ่งแม่นั่งเบิ่งแม่ยายจื้นก่อน
เอาแม่เขาเอง
แม่ยายจื้นว่าให้แม่ปุ้งยังบ่ได้กินข้าว
เรื่องลมพูด่
แม น
ให้แม่ปุ้งนั่งเลย
เอามาไว้กันว่ากันไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เจอของนัก
เพื่อแกนั่นแกนี่
ติดตาม ช่องน้องคำนำโชคให้เด้อปะลุงเด้อฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ
สวัสดี เฮ็ดบ่ไหว
อย่าลืมเข้าติดตามเด้
อย่าพาได้อย่าพาได้
อ <laughs>
เอาดี
สบายด
บายพี่น้อง
ี
พี่น้อง
แม่ใหญ่จื้นก็จักแม่นหยังก็เนาะแม่ใหญ่จื้นนี่เนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย